สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการสุขสาธารณะนะคะ ซึ่งจะพบกันทาง เฟซบุ๊ก ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะ พบกันทุกวันจันทร์นะคะ เวลาโดยประมาณก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ ความเครียดเป็นสภาวะของอารมณ์ของคนที่ต้องเจอกับปัญหาต่างๆ เกิดความไม่สบายใจ วิตกกังวล รู้สึกกดดันหลายครั้ง ที่หลายคนมักเครียดโดยไม่รู้ตัวนะคะเพราะคนเรามักจะแสดงปฏิกิริยาตอบสนองต่อความเครียดไม่เหมือนกันค่ะ เมื่อเกิดความเครียด เราจะแสดงออกมาทางร่างกายและจิตใจรวมทั้งอารมณ์และพฤติกรรมนะคะ บางคนหงุดหงิดง่าย บางคนป่วยง่าย บางคนนอนไม่หลับ หากเรารู้จักวิธีจัดการและบรรเทาความเครียดต่างๆ เหล่านั้นได้นะคะ อย่างน้อยก็ช่วยให้เราพร้อมรับมือกับความเครียดได้มากขึ้นค่ะมาดูวิธีจัดการความเครียดง่ายๆกันว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ ทำยังไงให้หายเครียด ออกกำลังกาย เช่น เต้นแอโรบิก กระโดดเชือก โยคะ ดูหนังฟังเพลง ร้องเพลง เล่นดนตรี นอนหลับพักผ่อน ทำงานศิลปะ งานฝีมือ งานประดิษฐ์ต่างๆ ทำงานอดิเรก เช่น อ่านหนังสือ วาดรูป เล่นกับสัตว์เลี้ยง จัดห้องตกแต่งบ้าน ฝึกคิดบวกมองโลกในแง่ดี ฝึกเทคนิคเฉพาะในการคลายเครียด เช่น การฝึกหายใจ การนวด การผ่อนคลายกล้ามเนื้อ การฝึกสมาธิ เมื่อพยายามดูแลสุขภาพจิตแล้ว ต้องไม่ลืมดูแลสุขภาพกายด้วยนะคะ การรับประทานอาหาร และนอนหลับให้เพียงพอก็จะช่วยบรรเทาความเครียดที่เกิดขึ้น ขอเป็นอีกกำลังใจที่ช่วยให้คุณมีสุขภาพจิตที่ดีสดชื่นแจ่มใสในทุกๆวันค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันสุธิกาศรีประภาและทีมงานขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ